จ้า เดี๋ยวนี้เราจะมาทำที่ใส่ ปลูกผักกันเนาะ โดยใช้ฝาพัดลมที่เขาตอนนี้เขาก็ฮิตที่ทำกันอยู่เนาะใช้จากใช้อันนี้คือ ที่เราทำแล้ว เดี๋ยวก็จะหา สายยาง อุปกรณ์ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือจะมีฝาพัดลม เก่าๆเนาะ จะขายไปเสร็จก็เสียดายก็จะเป็น พลาสติก ที่เหลือใช้ นะ เราก็จะ เอามาไอ้นี่เรา จะคว่ำพัดลมเนาะเราจะไม่หงายพัดลม เพราะถ้าหงายวางพื้นที่วางมันก็จะกระดกกระเดกใช่ปะมันก็จะ ไม่มั่นคง แล้วเดี๋ยวเรา ก็จะล็อกด้วย cable tie ทำเนี่ยจนรอบๆไปเลย รอบๆ เพื่อยึดตัว พลาสติกตัวพลาสติกเข้ากับ หน้าของตู้เย็นเนาะ อันนี้เราตัดออกมาจากคือเราทำมันยาวๆนะเราตัดเราแบ่งครึ่ง เพื่อที่จะ ทำได้หลายๆอันเนาะเราแบ่งครึ่งมัน ก็ยังไม่เคยเอามาปลูกผักหรอกแต่ว่าเราจะไปปลูกผักแต่เห็นเขาทำเขา ใส่นี่กันนะเนาะใส่ พวกขวดพวกอะไรเงี้ยเนาะแต่เราอยากเอาไว้ปลูกผักมากกว่า แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไว้ใส่ใบไม้ เพราะว่ามันเป็นรูโป่งเนี่ยใบไม้น่าจะย่อยสลายได้ง่ายเพราะมันมีอากาศโฟงไง เพราะว่าใบไม้บ้านเราเยอะ ใบไม้ร่วงทีนึงบางทีก็ไม่รู้ จะไปไว้ที่ไหนกองไว้ก็กลัวงูเนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเนาะไอเดียเล็กๆ น่าสนใจไงเราเห็นเขาทำกันเราก็เลยอยากทำบ้าง ก็ยังไง เพื่อนๆก็ลองไปทำดูเนาะ เรากะว่าจะทำเรามีโครงอยู่ประมาณ 7-8 อันเราก็จะทำทุกอันเลยก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งการที่เรานำไปใช้ เอาไปใช้เนี่ย แล้วมันใช้ได้จริงไหมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า